เป็นข่าวฮือฮาในเมืองไทยพอสมควรเลยนะครับสำหรับกรณีที่คุณชาตรีสิทธิ์ยอดธงบอสใหญ่ของวันแชมเปี้ยนชิพออกมาไลฟ์สดและแจ้งถึงความเคลื่อนไหวของโจเซฟลาซิลีเจ้าของแชมป์วันมวยไทยในรุ่นสตรอเวท โดยทางคุณชาตรีพูดด้วยน้ำเสียงตกใจว่าลาซิลีจะเลิกมวย เพราะเห็นฟอร์มของพระจันทร์ฉายที่เอาชนะทางด้านของคมเพชรศิษย์สวัสดิ์เสือในแบบที่ฉายเป็นชุดตะบันจนคมเพชรบอบช้ำที่สุดในชีวิต หลายๆเพจเล่นข่าวนี้ครับ และแน่นอนครับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนๆมวยว่าไม่น่าเชื่อลาซิลีจะกลัวพระจันทร์ฉายขนาดนี้ ทั้งที่หลายๆคนครับก็ยังจำภาพที่พระจันทร์ฉายขอยอมแพ้ไม่ออกจากมุม ซึ่งภาพนี้ยังติดตาอยู่ แต่นาทีนี้ครับบอสใหญ่ของทางวันแชมเปี้ยนชิพยืนยันว่าลาซิลีออกอาการกลัวคู่ปรับเก่าชนิดที่เรียกว่าจะขอเลิกมวย ซึ่งแน่นอนครับข่าวนี้สร้างความคลางแคลงใจให้กับแฟนๆมวยเป็นอันมาก ก่อนจะมีแฟนมวยเดนตายแท็กไปหานักชกอิตาลีในโซเชียลมีเดียส่วนตัว และลาซิลีก็ตอบ พร้อมแท็กพระจันทร์ฉายกลับมีใจความแปลเป็นภาษาไทยว่า ฉันได้ยินข่าวที่เมืองไทย พวกเขาบอกว่าฉันกลัวพระจันทร์ฉาย คนเดียวที่ฉันกลัวคือพระเจ้า เตรียมพบกับข่าวการต่อสู้เร็วๆนี้ นี่เป็นหมุดหมายยืนยันว่าลาซิลีพร้อมที่จะขึ้นป้องกันแชมป์กับพระจันทร์ฉายแล้ว โดยขอให้ทางวันขึ้นป้ายได้เลย แล้วทำไมบอสใหญ่ของวันแจ้งข่าวอย่างนี้ มีความเป็นไปได้อย่างมากนะครับว่าลาซิลีอาจจะพยายามเลื่อนไฟต์การชก แต่จะด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่สามารถทราบได้ครับ แต่เรื่องนี้ครับทำให้บิ๊กบอสต้องออกมาแจ้งต่อสาธารณชนว่าลาซิลีกลัว ซึ่งคำว่ากลัวครับกลายเป็นแรงกระตุ้นให้นักชกอิตาลีต้องออกมารักษาชื่อเสียงของตัวเอง ด้วยการออกมาลุยกับพระจันทร์ฉายตามในแบบที่บอสต้องการ และเหนือสิ่งอื่นใดครับ คงมีแฟนๆมวยทั้งชาวไทยและชาวโลกก็คงอยากจะดูไฟต์นี้เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว ซึ่งในแง่ของการตลาดและการประชาสัมพันธ์แล้ว วันเรียกแขกได้เก่งจริงๆ